าม เออใจเย็นๆแต่เรียบร้อย สวยละสวยละอุบลจ๋า แม่ ไม่อยากจะดูได้พี่หมีพี่หมี พี่หมีอ้าวพี่หมีแฟนมาเรายกไปไหลดีกว่าไหลดีกว่าเออทีเดียวเอาละหลังแตงเกี้ยว เอาทีหนึ่งมาพี่หนึ่งแตงเกี้ยวแตงเกี้ยว
สอง หนึ่ง
เอาครับแตงเอา เอออีกลูกเดียวแตง
ธกสได้แต้ม
เกี้ยว ข้ามข้ามมาได้เดิมลูกเดียวเสมอเราชนะลูกเดียวเสมอเราชนะลูกเดียวแตงเกี้ยวพี่หนดแตงเกี้ยวเออเร็วเร็ว เออลูกเดียวลูกเดียวเราชนะ
หนึ่งสาม
ลูกเดียวเราผ่านเลยผ่านไปที่ไทยลูกเดียวลูกเดียว อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรวะ อะไรเฮ้ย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  นักกีฬาเข้าแข่งกันนะครับ
สี่หนึ่ง
สำหรับการแข่งขันครับประเภททั่วไปนะครับ ในทีมสุดท้ายของการท่าเรือประเทศไทยทำคะแนนได้ห้าร้อยสี่คะแนนครับ
การไฟฟ้าได้แต้ม
อ่าครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณ
สองสี่ธกสได้แต้ม
พี่ใจ
ห้าสอง การไฟฟ้าได้แต้ม
วิดีโอนะครับกองเชียร์วิดีโอ
ในสนามที่ที่
ครับ
ที่สามที่สามนะครับ
ลำดับต่อไป
ห้า
ที่สนามที่สาม
ประเภทวี ไอ พี นะครับ ได้แก่บริษัท ท่าอากาศยานไทยนะครับสนามที่สี่วิทยุการบินประเทศไทยครับ
การไฟฟ้าได้แต้ม
ต่อไปชื่อนักกีฬาด้วยครับ
ครับเชิญหัวหน้าทีม ตรวจสอบการรับสนใจครับ
ห้าสี่ธกสได้แต้ม
เยี่ยมมากพี่เยี่ยมมาก ไม่เป็นไรสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้ว
สี่หก ดีธกสได้แต้ม
พี่หมูพี่หมูเยี่ยม
เอาละ เอาละครับสำหรับสนามแล้วก็ร่มโหดนะครับ
เจ็ดสี่
สามคน วี พี นะครับสนามที่สามท่าอากาศยานไทย สนามที่สี่นะครับวิทยุการบินประเทศไทยนะครับประเภทวี
การไฟฟ้าได้แต้ม
ไอ พี
ออก
หัวหน้าทีมดูครับความสูงของไทยครับสี่เมตรสิบห้าสวัสดีจ้าอ่าเอาเอายูทูบมาป่ะเนี่ย
ห้าเจ็ด
อ่า
ธกสได้แต้ม
พี่เริ่มมาแล้วเจ้าของเพลงหัวล้านมาไหมเนี่ย เออจะต้องเลิกอ่ะครับ
แปดห้า
เออใจเย็นนี่ครับดี
เยี่ยมมากพี่ใจเยี่ยมมาก
ได้ได้ได้ที่ระเบิดเออโอเคเซิร์ฟเซิร์ฟนะ เอ๊ะเอายูทูบคนหัวล้านมาแล้ว
โอ้ย
ธกสได้แต้ม
พี่ลืมพี่ลืม คนหัวล้านอะไรเอาเอง ไอ้ห่า
หยุดครับการไฟฟ้าฝ่ายด้านนอก